Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ พบกับ KRsmartCar วันนี้อยู่กับผมปุ้ย เค อาร์ พามารับชมรถเก๋งระดับคลาสสิกนะครับ เป็น สองจุดสี่ คิว เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี เบนซิน ตัวนี้ติดตั้งระบบทางเลือกเพิ่มซึ่งเป็นก๊าซ แอล พี จี จดทะเบียนในปี สองพันสาม หรือ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก รถตัวนี้ สิบเก้า ปี ราคาออกห้างสมัยนั้นนะครับ หนึ่งล้านกว่าบาท ตอนนี้เรามาจำหน่ายขายกันอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สองจุดสี่ คิว วี วี ที ไอ Camry นะครับ Camry วี เอส สี่ Option เต็มนะครับ สาย Option มาทางนี้เลย เบาะหนังคู่ตัวรถ เป็นที่หลงไหลภายในนะครับ เบาะหนังมีการจีบจับย่นอย่างสวยงาม แผงประตูหรือคอนโซลที่เป็นลายไม้ในยุค สิบ กว่าปีที่แล้วเป็นออปชั่นหรือว่าอะไรที่หรูหรามากเลย และก็เป็นรถที่มีเบาะปรับไฟฟ้า มาในตัวตั้งแต่ สิบเก้า ปีที่แล้ว พวงมาลัยก็มีลายไม้นะครับ สลับอย่างสวยงาม ติดตั้งระบบก๊าซทางเลือก แอล พี จี หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาพร้อมเล่มพร้อมโอน จัดไฟแนนซ์ยังคงได้อยู่ ผ่อนกันอยู่ที่ราวๆสามปีครับ สามสิบหก เดือน อยู่ที่ งวดละอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองอ่านี่ รถระดับหรูต้องมีโช้คค้ำฝากระโปรง เครื่องยนต์ วี วี ที ไอ สองพันสี่ร้อย ซีซี สิบหก วาล์ว เงินสด หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เล่มพร้อมพร้อมโอน สามารถผ่อนได้อยู่ที่ สาม ปีหรือ สามสิบหก เดือนนั่นเอง ค่างวดแบบฟรีดาวน์ก็จัดผ่อนอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง เป็นทางเลือกให้กับคุณลูกค้าที่ซื้อรถไว้เก็บ หรือว่าไว้ใช้งานเดินทางไกล บอกได้เลยว่านุ่มหนึบซับแน่นอนปลอดภัย อย่างอื่นอาจจะเก่าอายุการใช้งานอาจจะมาก แต่ว่ายางขอบ สิบหก นิ้วเราให้ไปเลย ปี สองพันยี่สิบสอง นั่นคือยางใหม่นั่นเอง ใส่ยางใหม่ปลอดภัยไปหนึ่งอย่าง ตัวถังเครื่องยนต์ช่วงล่างยังคงพร้อมใช้งานพร้อมระบบเชื้อเพลิงทางเลือกหรือว่าก๊าซ เอ็น จี วี นั่นเอง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เล่มพร้อมโอน สวัสดีครับ
Audio Jungle.